อยากได้
เหมือนตอนนี้เขาอยู่กันสองคน
ต้องกลับบ้านนะเพราะผู้มันจะบัง
เออ
โอ้โหใจบางๆเป็นพ่อคอไม่ไหว
อืม
โอ้ย
นะครับตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ18นาทีนะฮะในการเลือกเพลง
อ่ะ
เพลงช้า อ๋อเพลงช้าง
เพลงช้าง
อ๋อเดี๋ยว
ลุงทำอะไรอ่ะ
เอ้า
อ้าว หมดเวลาครับผม
โอ้ย
ไม่ยอมคิดเพลงอ่ะนึกไม่ออก โอ้
ดาว ดาว
โหทีนี้ตอบกันเพียบเลย
ดาว
อะไรไข่ดาว
ดาว
ฮะ
ดาว
อ๋อเพลงดาว โอ้คุณก็มาไข่ดาวผมงงเลย
ต้องช่วยร้องนะสัญญาก่อน
ได้
จัดไป
คืนนี้ มีดาวอยู่แล้ว
กีตาร์ยังไม่มาเลยใช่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  อ่าฮะ
ช่วยนะช่วย ไม่ช่วยนี่เอาไมค์ลง
โอ้ย
หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที
สุดยอดเพลงของพี่พอสนี่ต้องบอกว่าแบบเสียงสูงมาก
ครับ
แต่ว่า ผมอ่ะ
เก่งมากเอาลุง
เดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกคุณ
อ่ะ
กีตาร์คุณไปละ
เดี๋ยวก็กลับมาที่ผมเอง
นี่ ไว้ใจกันดี
จะบอกว่าพี่พอสนี่แบบเสียงสูงมาก
ครับ
คือแบบตัวเองเป็นคนเสียงต่ำมากแต่ว่าชอบฟังชอบอะไรเงี้ยเลยแบบชอบร้องเพลงพวกนี้
ครับ ครับชอบวงพอสมาก
อะไรวะ
นะครับ
กีตาร์ผมอะ กีตาร์ผม อ๋อโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งมากค่ะ
ร้องเพราะคุณก็เล่นกีตาร์เกลี่ยมากด้วยนะครับสุดยอดจริง
กลัวมันจะไม่นานนะสิ
เอาวันนี้ คนแรกคือคนนี้นะพูดชื่ออะไร
กันพิกัน
โอ้ยบาส
กัน กันนิชา ใช่ป่ะกันนิชา
ดูเรื่องเลย
พงศ
สุดท้ายนี่แหละ ผมบอกก่อน เหลืออีก2อันสุดท้าย ไม่ผมบอกทุกคนเพื่อความยุติธรรมไว้ก่อน ชื่อตามนี้เนี่ยไม่ได้เรียงไซส์นะฮะ
อ๋อ
ไม่มีการเรียงไซส์ อ่ะของคุณหน้านี้แล้วกัน
ไม่มีแรงใช้กูเลยแปลกเลย
โอ้ทำไมคุณได้แต่ชื่อยากเนี่ย
คุณจุฑามาศบำรุงสุขนะครับยกมือ้
โอ
โอเค
โอเค สุดท้าย
ตาคนแล้ว
คุณคิมมาปิดจ็อบให้ผมหน่อย
แม่บาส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  โอ้ยลุง
เอาตรงนี้ชี้นะตรงนี้ชี้
เอาตอนนั้นชี้นะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
คุณเล่นเป็นงานวัดเลย
เฮ้ยเจอแล้ว คุณ สุดาทิพย์เปล่งเมือง
ผมได้ยินแต่เสียง
โอเค
ไม่ปฏิเสธด้วย
แล้วตอนนี้ครับผมเราก็ ใน10ผู้โชคดีอยู่ไหน ทำไมหน้าตาดูเหมือนไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่เลย
อ๋อ นี่ก็จะขึ้นมารับใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะให้เอาขึ้นมารับกันครับอ่ะ
อ๋อ
รายแรกที่ได้รับ
แทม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 
โหจริงจังแค่ไหน
จูบด้วย
เดี๋ยว